สวัสดีจ้ายายรีขี้บ่นกับเขาวคั่วอีกแล้วจ้า ยายรีก็ขอโทษเด้อพี่น้อง หัวกระไดมาจ้ากบหนานี่มันก็อึดยายรีก็สั่งเพิ่นหัวกระไดเนาะจ้ะ มาเฮ็ดป่นกบให้พี่น้องตามสัญญาจ้ะ ยายรีก็คู่ขอพูดหลายๆที่พี่น้องแนะนำ แนวใดที่ยายรีเฮ็ดได้ยายรีก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะยายรีต้มบักพริกตะไคร้จ้ะ กบยายรีย่างเอาจ้ะผู้ใดอยู่หอพักบ่มีทานย่างก็ต้มเอาเด้อจ้ะน้ำเดือดเดือดค่อยเอาใส่สิได้กินบ่คาวจ้ะ เทน้ำลงไปเลยจ้ะ ปิดฝาหม้อไว้ก่อนจ้ะ ให้หม้อฟดหม้อเดือดซะก่อนจังมาใส่น้ำปลาร้าเด้อจ้ะพี่น้องมันจังค่อยสิบ่กินแห้งจังค่อยสิบ่เหม็นน้ำปลาร้าเนาะจ้ะเนาะยายรีก็ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องติดตามคลิปยายรีแนะนำให้ยายรีเฮ็ดหยังพอเฮ็ดได้ยายรีก็สิเฮ็ดให้เนาะจ้ะพี่น้องขอมายายรีก็จัดให้เลยจ้า น้ำเดือดแล้วมาใส่ปลาร้าได้เลยพี่น้องใส่ปลาร้าเลยจ้ะ ยายรีสูตรกะบ่มีสูตรมาตรฐานดอกจ้ะกะเอาเลยจ้ะปิดฝาไว้อีกรอบนึงเนาะจ้ะ กบสุกแล้วเราก็มาป่นกันเลยจ้ะตักออกมาก่อน ตำกระเทียมเลยจ้ะ กบสุกแล้วเราก็มาตำกระเทียมก่อน ใส่พริกลงไปจ้ะ ใส่ชูรสลงไปพร้อมพริกสิได้ตำง่ายๆจ้ะ ตำพริกแล้วเราก็ ใส่กบลงไปเลยจ้ะ ยายลี่ย่างกบแล้วค่อยมาต้มยายลี่ก็สิบ่ได้ตำโดนจ้ะตำข้าวเดียวก็แล้วแล้วจ้ะ อันนี้เราก็เอาน้ำปลาร้าที่ต้มกบแล้วจ้ะใส่ลงไปเลย มัก หลายก็ใส่หลายมักหน่อยก็ใส่หน่อยจ้ะน้ำ ผักจ้ะ ที่หอมต้นหอมก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วแล้วจ้ายายลี่ก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมติดตามคลิปยายลี่เนาะจ้ะ เป็นตาแซ่บคักจ้ะเฮ็ดง่ายๆเด้อจ้ะพี่น้องป่นกบก็เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ